กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ผมเพชรงาย Channel นะครับ ก็นะครับวันนี้ผมว่าจะเอา RoV มาลง rank ให้ดูนะครับ รหัสที่ผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว นานมากๆเลย จะมาลองไต่ rank ดูหน่อย ไปลองเลย
Sharp knives finish the job.
มา เอา Butterfly Farm เลย ลองก่อน รหัสนี้ผมไม่เล่นมา 5-6 ปีแล้วแหละ ประมาณ 5-6 ปี เพิ่งจะมา เมื่อวานเพิ่งจะมาไต่แรงขึ้นได้มาหน่อยหนึ่ง มาลองดูซิ เป็นยังไง โอเคอยู่ ทีมโอเคอยู่ เอ้า โอเค นี่แหละ แรงต่ำๆก็จะประมาณนี้แหละ นะ แรงต่ำก็จะ เจอทีมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ มา ไม่เล่นนานแล้วด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราก็จะออกฟาร์มป่าไปก่อนเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
เพิ่งจะเริ่มเองมามั่วกลางกันเต็มเลย
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น เจ็บไหมล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
First blood!
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวย
สวยมาก เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
โจมตี พลิกเน็ต
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
You have defeated an enemy.
หิวเหรอ หิวเกิน แม่งลาดได้หมดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่เราออกรองเท้าก่อนเลย
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ผลลัพธ์ เท่านั้นที่สำคัญ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่หิวครับไม่หิว
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร <laughs> เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พาครึ่ง
Ultimate! An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไป
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ล่างล่างช่วยย้อนหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย้อนตึงมือแล้วน่ะ
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่ง
An ally has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
โอ้ย
Double kill. Shut down.
ไม่เป็นไร
Triple kill. Your tower has been destroyed.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หิวไปหน่อย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โทษ ทีครับหิวไปหน่อย
Onslaught.
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
มาต่อต่อ
พาขึ้น
Bloodbath. Double kill.
ชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุก
Your team has destroyed a tower.
ไม่เล่นนานแล้วเนี่ย
Triple kill.
Nice assist. Nice assisting.
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เรื่อยๆเพื่อนเรื่อย
An ally has been defeated.
พาขึ้น
Your team has destroyed a tower.
เย้
Legendary!
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ๆถอยก่อนถอยก่อน
โจมตี
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
ฮายาเตะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
An ally has been defeated.
ไปแล้วไปช่วยแล้ว
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
โอ้โห
You have been defeated.
โดนล่อ
เพื่อน
โทษทีเพื่อน
ไอคน support อ่ะช่วยหน่อยสิเฮ้ยจะไปไหนกันหมด
Legendary!
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆไป
Legendary!
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย
อย่าเพิ่งขึ้นสูงกันมากสิครับ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
Dragon and Slayer have evolved.
ได้เลย
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Enemy ultimate! Shut down! You have defeated an enemy! Double kill!
ไม่ล่ะ
You have defeated an enemy!
เจ็บไหมล่ะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Don't let the darkness embrace
An ally has been defeated. Ultimate! Shut down!
หิวไปหน่อยแล้วเพื่อนโทษทีครับ ถอยก่อนยิปซี่ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ถอยก่อนถอยก่อน
ฉันจัดการได้ทุกเป้าหมาย พาครึ่ง
ได้เลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ห้ามลังเล
An ally has been defeated. Legendary! Enemy double kill.
Dark Slayer
เจ๋งแจ๋ว เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พาขึ้น
Shut down.
โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เจ็บไหมล่ะ เย้
An ally has been defeated.
ผลลัพธ์เท่านั้น
You have defeated an enemy. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่ไง
ชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Your team has destroyed a tower. Legendary! Bloodbath!
จบเลยจบเลยจบเลย
ประกบดาบ แยกออก
เออสวย สวยงาม
Victory!
ไม่เล่นนานก็ตึงมือเหมือนกันนะเนี่ย และรหัสนี้แทบจะไม่ได้เล่นเลยครับ เพิ่งจะมานั่งปั่นแรงเมื่อวาน MVP ไปสิครับ ยังจบอะอะไรวะ